อร่อยมากเออโคนอ่ะอร่อยมาก
โคน สโคนไม่ใช่โคน
ดีนะกูพูดกับไอ้เก๋ถ้าพูดคนอื่นกูอายตายกูอายตาย
นี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพาเที่ยวคาเฟ่และเราก็มีแขกรับเชิญของเราด้วยนะ คือวินะคะเป็นเพื่อนของเราตั้งแต่สมัยเรียนป.ตรีเลย วันนี้เราจะมาคาเฟ่เขาตกแต่งสไตล์ยุโรปอะต้นไม้เขาก็สวย คาเฟ่ที่นี่นะคะเขาจะเปิดแค่วันอาทิตย์1วันเท่านั้นเรารอเขาเปิดร้านก่อน 10 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่าอาหารอร่อยไหมแล้วก็ต้นไม้ที่เราเห็นน่ะในคลิปอะสวยจริงหรือเปล่าเนอะ
เรายังไม่ดูบรรยากาศด้านในเนอะเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเราลงไปดูกัน อยากได้บ้านแบบเขามากเลยอะ ตายแล้วฉันต้องไปซื้อหวยกี่ใบวะเนี่ย
อันนี้คือบรรยากาศข้างหน้าของร้านนะคะเออ
นี่ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะพี่น้องครับ
อุ้ยตายแล้ว
แนะนำเลยรีวิว
สงสัยเดี๋ยวกลับไปวันนี้นี่ขอเก๋ขอซื้อไอ้อย่างนี้หน่อยเขาเรียกอะไรนะ
Pocket T3 ค่ะ
เออชักสนใจแล้วเนี่ย
อุ้ยดีงามชอบอ่ะเราจะเลียนแบบเราจะก๊อปปี้
เก๋ดี
เราจะก๊อปปี้บ้านเขาถูกหวยเราจะทำ
อืมอุ้ยไม่ต้องถูกหวยแล้วเก๋ ทำได้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญออเดอร์ก่อนได้เลยนะ
ค่ะ หอมเนาะ
อืมสวยดีอ่ะ ชอบอ่ะมันธรรมชาติแล้วเขาจัดแบบเออแบบจัดดีอ่ะอ๋อ เอานี้ดีกว่า
กล้องนี้สวยกว่าวะ <laughs> ดูดิ เห็นไหม กล้องนี้มันสวยกว่านะ เราไปกินขนมกันเถอะ นี่น่ากินไหมทุกคน
ลองทานสโคนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอดีว่าตัวสโคนเนี่ยเราจะผ่าเป็นแนวนอนอะค่ะแล้วก็ทานตัว clotted cream กับตัวแจมกินทานคู่กันจะอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อผ่าเป็นแนวนอน
Enjoy นะ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะ เก๋กินผักนะเพราะว่าเราไม่กินผัก
เอ้ยเราชอบผัก
ดีจัง
อร่อย เป็นไง
อร่อยละมุนมากเลยอะ อร่อยมากเลยค่ะ
เออคือแบบ
ฉันพูดเองฉันก็
เมื่อกี้ไม่ได้กดกล้องตลกมากอะแบบว่าคือเราอะแบบจะสอนเพื่อนตัดต่อในแคท
เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ
<laughs> จะตัดต่อใน
แคทเหรอ
CapCut
เอา
เพื่อนมาเดินมาบอกว่า ไหนไหนแอปอะไรนะ แอปอะไรพูดสารภาพเมื่อกี้พูดแอปอะไร
อะไรวะ
KitKat
คิดแคปอะไรนะจริงๆอะไรแคป
CapCut
แคปคัท
แบบ คือแบบฮามากแบบ มานี่จะสอน
ว่าหัวเราะอะไรวะ พูดพูดผิดยังไม่รู้ตัว
หัวเราะ
พูดผิดยังไม่รู้ตัวนะ
หัวเราะเธอพูด KitKat เนี่ยแหละ
ไหน
อันนี้เข้าแอป CapCut นะคะนี่ CapCut
ดีนะกูพูดกับไอ้เก๋ถ้าพูดคนอื่นนี่กูอายตายเลยเนี่ยกูอายตายเลยเนี่ย
นี่ โอ้โหนางไปไหนเนี่ย อ้าวมาหลบอยู่ตรงนี้ ทำไรคะคุณ นิ่งอึ้ง อึ้งกิมกี่
คลิปสวยว่าแต่หน้าก็ว่าไอ้นี่เลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
หน้าเหี่ยวมากเลย
ต้องดึงหน้าค่ะ
<laughs> ใส่
ตอนนี้เรากินขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขนมก็อร่อยนะคะ แล้วก็สถานที่คือชอบมาก แล้วเราก็ถ่ายไว้หลาย ๆ มุมมากเลย เพราะว่าเราอ่ะจะเอาไปเป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างเผื่อวันนึงมีเงินอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไปทำวงทำบ้านนึกออกว่าบรรยากาศคือชอบแล้วก็เรามาแป๊บเดียวคนก็เต็มร้านเลยเนาะ
แต่ไม่ใช่พูดเล่น ใช่ใช่โอ้
แล้วเป็นยังไงรีวิวให้หน่อยวันนี้ชอบอาหารชอบบรรยากาศชอบพนักงานชอบอะไรบ้างใด
อ่ะ อุ้ย ไอ ไอเค้กเค้กหรืออะไรนะที่กลมๆเขาเรียกอะไรนะอร่อยมากเออโคนอ่ะอร่อยมาก <laughs> อะไรนะสะโคน
ๆสโคน สโคนไม่ใช่โคน สโคน
สะโคนเหรออ๋อ
ขออภัยขอชิ้นหนึ่งเท่าไหร่นะ135
เออ
บาท ชิ้นเล็กๆก็
อืมเออชิ้นเล็กแต่อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
แล้วก็มีครัวซอง
อ่ามี
แล้วก็มี
น้ำเขาก็อร่อยนะน้ำอ่ะเออ
น้ำอร่อยน้ำอร่อย ของแม่เป็นมัทฉะอร่อย แล้วของวิเป็นอะไรอ่ะ
อืม เออสตรอเบอรี่โซดาใช่ป่ะอ่า
อ่ะ เอ้ย
เอ้ยเขาเรียกอะไรอะ <laughs> เรียกอะไรนะเออเออเออบลูเบอรี่โซดาอร่อยอร่อย
เธอ มันบลูเบอร์รี่โซดา อย่าถือสาเพื่อนแม่นะ เพื่อนแม่เป็นคนตลก
<laughs> ไม่ได้ตลก
แล้ว
ธรรมชาติธรรมชาติ
แต่ว่าเราอะยังรู้สึกว่าเราทำไมไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่
ที่นี่ขายเป็นขนมหวานล้วนๆ แต่ว่ามันมีความน่ารักคือเจ้าของร้านอ่ะเขารับออเดอร์เองแล้วเขาก็จะแนะนำขนมแต่ละชนิดว่าควรกินกับอะไร ขนมชนิดนี้ควรกินกับน้ำอะไรอะไรคือแบบมันเป็นศิลปะการกินชากินสโคนอะไรใด
อืมอืมใช่เขาบอก
ๆแบบนี้
ก็คือทานแล้วเหมือนไปวิ่งเล่นทุ่งโพวอล ทะเลด้วยใบมิ้นท์นะคะ ก็จะสดชื่นแล้วก็สตรอเบอรี่ช่วงวาเลนไทน์ค่ะ
อย่างเช่นเขาบอกว่าเออโคนอ่ะต้องผ่าเอ้ยอะไรนะ
แล้ว ใช่ หนึ่งสองสามปี๊ดเอาไหม
โคนเหรอ <chuckles> อ่ะสโคนอีกแล้วอุ้ยเรียกแต่โคนไม่รู้เป็นอะไรสโคนเนี่ยคือเวลากินเนี่ยต้องผ่าครึ่งก่อนแนวนอนใช่ไหม
สโค น ใช่ใช่
เออนั่นแหละวิธีการกินของเขา
ใช่ แล้วก็มีแยมให้ปาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สรุปมันเรียกสโคนหรือโคนวะฉันก็งง
สโคนสโคน
เออฉันก็งงแล้วเนี่ยฉันแบบเธอย้ำตอกย้ำมากเลยอะไรใดๆแบบนี้
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าเจ้าของร้านน่ารักมาก คือทำไมรู้ไหม
ใช่
ถ้าใครมานั่งทาน
เขาเล่นเปียโนให้ฟังด้วย
เท่าที่อัดคลิปนะสามเพลงรวดเลยน่ารักมาก บรรยากาศแบบ feel มากินข้าวไอ้กินขนมบ้านเพื่อนจิบกาแฟอะไรใดๆอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าประมาณนั้นใช่ใช่ประมาณนั้น
แต่เราอะแอบเห็นว่าโต๊ะอื่นอะเขาสั่งชาเราอะสั่งเป็นน้ำไงเราก็แบบไม่ทันเขาไงมันน่าจะแบบฟินกว่าอะไรหรือว่าเนาะประมาณนี้
อืม ใช่
เดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนต่อเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเพราะว่ามันยังหิวอยู่เลย
อ่า อืม
นานๆเจอเพื่อนที
ใช่
ใช่
<laughs>
เนิบใช่ปกตินางไม่ใช่คนอย่างนี้นะคะใช่อันนี้คือแบบพอยกกล้องนี่คือทำตัวเป็นนางเอกเลยใช่ไหม
<laughs> อานาง นางใช่ๆนางแพ้กล้อง
ไม่ได้เราต้องเป็นตัวของตัวเองเราบ้าเราก็บ้า
<laughs> ปกติปกติจะถ่ายแต่รูปภาพนิ่งค่ะอันนี้แบบมาพูดด้วยรู้สึกนึกอะไรไม่ค่อยออก <chuckles>
<laughs> โอเคให้อภัยค่ะเราก็เก็บไว้ดูเวลาที่เราแบบว่า แก่ๆเราจะพูดคำว่าแก่ดีไหมปี๊ดปี๊ดไม่ดีนะคะเวลาที่เราแบบว่ารู้สึกคิดถึงเราก็มาย้อนดูคลิปได้นะว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวไหนกันเราไปกินอะไรกันเราถ่ายรูปมาอะไรใดๆแบบนี้
เออ คง พอย้อนดูคงตลกอะ <chuckles>
ใช่มันพอมันดูแล้วแบบมันมานั่งแบบอ๋อ
แล้วเวลาอย่างทุกวันเนี้ยเวลาเราย้อนดูรูปตอนเด็กๆอะเนาะ
นั่ง
มันก็ตลกดีเนาะ <chuckles>
เอาพูดต่อให้สิเดี๋ยวนะให้วิพูด5
ค่ะ <chuckles> โอ
นาทีค่ะเชิญค่ะ
้ โอ้ห้า3 นาทีได้ไหม <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวก็
<laughs> เอาเลยค่ะ ค่ะ
คงจะต้องกลับแล้วล่ะค่ะกลับนี่ไม่ได้กลับบ้านนะคะกลับไปหาของกินต่อเออ
โอเค
แค่นี้ <chuckles>
งั้นเดี๋ยวเราไปนะคะไปกันต่อ
บ๊ายบาย
เฮ้ยล็อกรถยังวะวิเปิดประตูหลังดูดิ โอเค
รักแล้ว
ตอนนี้เราถึงแล้วนะโอ้ยแดดแรงมากตอนนี้เราถึงร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปาลีก๋วยเตี๋ยวดังใน
แดดแรงมาก
TikTok นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูกัน
ปะ อันนี้ตอนนี้นั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะคะ คิว103นี่คิวที่เท่าไหร่ละ
80เท่าไหร่84
84โอเคยังมีความหวังเดี๋ยวเราจะกินให้แบบว่าสะใจ อยากสั่งอะไรก็สั่ง เพราะว่าเรานั่งรอเป็นชั่วโมงแล้ว ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมวันนี้คุณแม่มาคุณแม่เป็นเจ้ามือนะคะ
ได้โอเค
แม่รีบบอกโอเค
คิว
แม่จะมาแซงหนูไม่ได้นะคะหนูบอกคนแรกแล้ว
123
นี่เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพบอก
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
คนแรกห้ามแซงบอกก่อน <laughs> บอกก่อนไปแล้วห้ามแซง
<laughs> รอคิวใกล้ถึงแล้ว
123ใช่ไหม
103แม่พอ103ก็พอแล้ว123หนูกลับบ้านแล้วแม่ ได้โต๊ะแล้ว ทุกคนเราได้ที่นั่งแล้วนะ ตอนนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว รออยู่ เดี๋ยวเราจะได้กินแล้ว
รอเนี่ยจะสลบแล้ว
แม่จะสลบแล้วหนึ่ง
จะสลบแล้ว
ลาเวีย ยังสู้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 รอของอร่อย
ใช่
แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าเราดูจากโซเชียลเราก็เลยมาตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านนี้อยู่ในซอยบ้านเราเอง ก็เลยต้องมา เดี๋ยวจะหาว่าเจ้าถิ่นทำไมไม่เคยกินค่ะ
ใกล้ใกล้เครือกินดะ
ใช่
ใน
เออใช่
ใกล้เกลือกินด่า
เดี๋ยวจะโดนเพราะว่าใกล้เกินกินยา
ใช่ อาหารมาแล้ว ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็อิ่มมากเลย คือของเรากินหมดเลย แล้ววิเป็นยังไงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวถามวิดูว่ากินแล้วเป็นไง
อิ่มมาก
<laughs> อร่อยเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงทุกอย่าง
แล้วก็อร่อยหมดเลยอ่ะหมดเกลี้ยงทุกคนเลยอ่ะ
โอเค บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
บายคลิปหน้าคลิปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ